ได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย วาย วาย
Not even my birthday.
เอา โอ้โห มึงก็ออกเบาๆหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวยัง
เฮ้ยมัดนิกมัดนิกมา
ปิดเถอะปิดเถอะ
มัดนิก
ไอ้เหี้ย
เอาปลาโดนใครวะเนี่ย รอกูด้วยรอกูด้วย
พี่เน็ต
เออ
ห้องผม
ที่ไหนนี่ <laughs> นึกว่าซาลอน
อุ๊ย คิดดีไม่ได้เลยเหี้ยมาก ห้องเขารักธรรมชาติเขียวอือเลยเหี้ยรู้เลยสายไหนรักธรรมชาติ
เลมอน
<laughs> สีแบบว่า
สีแบบส่อมาก
ติดใจเล่นเล่นไปเล่นมาเริ่มติด
<laughs> โอเคแหละ
ตอนนี้ ติด Outlast อะ ผมมีสปาร์ต้ากูเล่นกูเล่นอยู่นะ
ขอสปาร์ต้าอันเดียวเท่านั้นแหละแล้วไม่พังนะกูจะไล่ฟันแม่งเลย
มึง
อันนี้ด่านสองเหรอ
อันนี้ด่านสอง
แค่สถานีตำรวจกูก็เหนื่อยแล้ว
อันนี้อาจจะสั้นกว่าเดิมก็ได้เพราะแบ่งเป็น2 chapter กูดูเลือดดิ
อ๋อ
<laughs> ปกติมันมีเลือดอย่างงี้ไหมวะข้างล่างเนี่ย
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ เหมือนมันปลูกฝังความคิดให้เราอ่ะ เหมือนล้างสมองอะปลูกฝังความคิดอ่ะ
ดีนะฟังไม่ออก
เราเป็นคนบ้าเปล่า
ไม่น่าใช่คนบ้านะ
สรุปไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ดีนะผมฟังไม่ออกผมก็เลยไม่สนใจเลย
เออ
อุ๊ยอะไรวะ
โอ้โหเจอโอหมอยอีกแล้ว
ไฟฟ้า เอ้าเหรอของเขาเจอไฟฟ้าว่ะ เจอไอ้สนิทโอ้ยชิบ
เออเจอสนิทเหมือนกัน
จี่ไข่ตัวเอง
เออ
เฮ้ยมีคนผูกคอตายด้วยอ่ะ
ใช่เห็นเหมือนกันแต่ background นี่หมอยเต็มเหมือนเดิม
มีแต่หมอย
ของเขาไม่มี
หมอย
มีแต่หมอยและรอยยิ้ม
<laughs> เหี้ยอะไร
<laughs> กด R หลิกคูดาวอยู่
cancel เอาเฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วอ๋ออยู่นี่
ต้องไปหาเล็กแบตเตอรี่ปะ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
ของเขากด R คือฮิวได้เลย
ได้แล้วโว้ยได้ของแล้วโว้ย
อ่านี่ให้แบบ
นี่เล่นกันไม่กลัวกันแล้วเหรอไงเนี่ย
สมน้ำสมเนื้อหน่อยดิ
ก็มาดีครับ เฮ้ยไม่ใช่ว่าตัวใหญ่โผล่ตรงนี้นะ
ไอ้แขก
คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะยังไม่มีอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ยังโผล่ตั้งแต่ต้นเลยนะ
เออ
<laughs>
เอ้ยเป็น sector เหรอพี่
โอ้โห
โอ้โห
เลือดโน
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห ชิบหายแล้ว
อุ้ยนี่ไง เอาไว้ตรงนั้นแหละ จะได้จำได้
อ่ะแล้วยังไงต่อทีเนี้ย
เอานี่ไงนี่ไง
มันบล็อกอยู่
เฟส
เอะพี่แนทเครื่องปั่นนี้คุ้นไหม
เอ๊ะ Find the key relay agent to their death กระโดดลงไปได้เลยปะ <laughs> ไม่ได้
เอาอันไหนก่อน
เออ
เอาเอก่อนไหม
เอาเอก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหมุนอะไรนั่นน่ะ มันปล่อยคนบ้าออกมา มันปล่อยคนบ้าออกมา
วิ่ง
แอบได้ปะ
Don't worry, Frank.
ว้า กู
Let me help
โอ้ ไอ โอ้โหโอ้โห กำลังบ้า
นี่คือดาววะ พี่เนยจะเข้าประตูนั้น
ทำไมอ่ะ
พี่แนทอยู่มีตัวอยู่มีตัวอยู่
โดนเสียบ
เออ
เขาสแกนเห็นอยู่
That'll heal.
มาถึงโดนเสียบเลยนะ
เมา เมายา
พี่แนทตรงนี้มีเอาไป
อะไร ฮะไหน
We should grab that.
อ๋ออันนี้น่า จะไม่เมาแล้วล่ะแต่ว่าจะใช้ฮิวเลยไหมอ่ะ
ฮิวเลยก็ได้มั้ง
เออ
เลยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อีกแล้วเฮ้ย อะไรวุ่นวายอะไรกันตรงนั้น
แล้วมาแทงอะไรกูล่ะ
<laughs> แง้มดูอยู่นะ โอเคได้เลิกใช้แล้วล่ะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะ
โอ้ย
มาดิ
โอ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย ผมวิ่งจุกผีไอ้สัส
เห็นทุกกี้เห็น มาเดี๋ยวฮิวรวมเลยมา
ผมไม่โดนผมไม่โดนพี่เลย
ไม่โดนเหรอเอาเลยนะ
ไม่โดน
ใช้ไงวะคลิกขวา สี่
ว้าย
โอ้ ตัวใหญ่ชิบหายเลย ใคร
มีศูนย์กระแส
เขามาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยถ้าจ้องมันนานๆถ้าจ้องมันนานๆหลอน
ตัวเนี้ยเหรอ
เออ
เฮ้ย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 โอ๊ตเฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ยมันยังอยู่อีกอ่ะ มันทำอะไรน่ะ
3 2 1
อย่าพึ่ง
ไปแล้วเว้ย
เข้าไปตรงนั้นได้เหรอ
I'm not that guy I just like cat
เฮ้ยสองตัวคนบ้าสองตัว ดัก
Here to spray for the roaches. Come on, man!
Come on man Come on เฮ้ยอะไรล่ะไปแล้วครับ เอ้ย ก็ปิดเอ้าโดนอีกแล้วแก๊สเนี่ย ก็โดนแก๊สเก่งอย่างวะ
มันมี
เฮ้ย
ทีนี้ขากลับ
กลับได้กลับได้โล่งโล่ง แต่มีตัวใหญ่ดักอยู่ว่าหน้าประตูอะเราเดี๋ยวได้อยู่
เอาอันนี้ประตูนี่ว่ะ
ต้องกลับไปทางนู้นอ่ะ
<laughs> ไม่วิ่งจูกันแล้วเหรอไม่สู้กันแล้วเหรอ
ไม่ไหวว่ะอีตัวห่านะ
กดตัวเอ็มนี่ อ๋อโอเคอันนี้คือสแกนใช่ไหม
ว้าย
อย่าเอ้ย
หลีกกูดาวอยู่
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้ เอ๊ะแอบไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มันอยู่หลังประตูเนี้ย
เออนั่นแหละเดี๋ยวเราให้
เอาไงดี
Find the hole
เดี๋ยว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  ทุกคนมาอยู่หลังเขาทุกคนมาอยู่หลังเขา
เขาอยู่นี่
ทุกคนมาอยู่หลังเขา
เขาอยู่หลังโอ๊ต
ทุกคนมาอยู่หลังเขาเอกมาอยู่หลังเขา เอกอ้อมมาอยู่หลังเขา
ทำไมอะ
เออเชื่อเถอะ
ปาระเบิดเหรอ
โอเค
เออไม่ มีวิธีอยู่
ทำอะไรวิ่ง
เดี๋ยวนะ
อ๋อปลาขวด
โอเค
มันจะไปปะ ติดเหี้ยอะไร <laughs> ชิป
ไปแล้ว
ไปด้วย วิ่งแล้วติดอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เฮีย
เฮ้ยตัวปลอม โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
เออเออ
เขาเจอ สัญลักษณ์ลูกกระตารูปโอ้โหล้วงเดี๋ยวนะล้วงใหม่ล้วงใหม่ เป็นรูปลูกกระตา
เอา
โอเคครับได้แล้วสัญลักษณ์ลูกกระตา
เนี่ย
อันนี้ของอะไรเนี่ย คนเดียวเก็บได้ปะ
ได้
หัวใจอันนี้หัวใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เบาๆหน่อย นี่มันมีทางเข้าอยู่นี่ ลองกระจกนะ โดดข้ามมาเอา นี่ <laughs> เขาเปิดทางให้อยู่ อันไหนวะลูกกระต่ายนี่อ่ะโอเค
เหลือแต่มงกุฎถูกป่ะ
ใช่
โอ้โห ทำไมต้องทำลายศพอย่างนั้นด้วยวะ
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างนอก
นอกเหรอ
มันอยู่ข้างนอก
ปิดประตูไหม
เดี๋ยวยัง
เฮ้ยมัดนิกมัดนิกมา
ปิดเถอะปิดเถอะ
มัดนิก
ไอ้เหี้ย
เอาปลาโดนใครวะเนี่ย
แมทปิดเลย
มัดนิกมาจากไหน เก็บอีกเก็บ
โอ้ย
โดนไล่รัวเลยเหรอ
ของเขาไม่มีหัวใจละ เอายังดังอยู่อ่ะ
เอ้ยผมเจอ
ได้กุญแจโอ้ยเหี้ยตก
แอบอยู่
ไม่ตัวดำ
ได้กุญแจครบแล้วเหรอ
ยัง เฮ้ยมันจะเป็นประตูนี้เหรอเราไปหาประตูอื่นได้ปะ
นี่มีประตูหนึ่งอยู่นี่
ไปทางไหน ไปยังไงฮะ
นี่ไงทางนี้ไง
มันมีประตูหนึ่งที่เขาต้องงัดขึ้นอ่ะจำได้ปะที่เขาพูดอ่ะ
เฮ้ย ต้องใช้สองคนด้วยเออ
ออกทางนี้ได้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองคน แต่ลองมีตัวใกล้ผม
อุ้ย
เปรี้ยเปรี้ย
กอง
โอ้ยเกือบ
<laughs>
<laughs> คือแบบชี้หน้าเลยเมื่อกี้ ใครมีปิกล็อกมั่ง เฮ้ย
อะไร
แต่ถ้าไม่มีถ้าไม่ส่งเสียงไม่มีอะไร
มงกุฎมงกุฎ
เฮ้ยเฮียช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา โอเค เอ้า โอ้โห มึงก็ออกเบาๆหน่อย
โอ้ย
ไอ้กล่องฟรีนี่แม่งไม่น่าไว้ใจสักอันเลย
อ๋อมีคนกำลังแกะพลิกล็อกอยู่เหรอ
นู่นมั้ง
อ้าวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้างั้นก็ต้องไปเอาดิ
โอ้โห
อีเหี้ยสะดุ้งเลย
เฮ้ย
เหี้ย
ตัวปลอมตัวปลอมมา อยู่บอกโอนวิ่งมาได้ ดำเพื่อนเลยละ
ตันตันตัน
โอ้ยอะไร
เฮ้ยง้างได้ง้าง
ไปไปไป
อยู่ น่าจะเป็นประตูนี้เหรอมั้ง
ดักพีค เฮ้ยพีคล็อกไหม
ใช่เหรอวะ
ผม
เอา
เฮ้ยช่วยด้วย
ดึงขึ้นเอ้ย ดึงอยู่ดึงอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอกขึ้นมาขึ้นมา มาเร็ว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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ระวัง เดี๋ยวใช้วิธีเดิมเขามีขวดอยู่
มันจะง้างประตูได้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นอะ
ไม่ได้
เอาแล้วนะ สาม
วิ่งไปทางไหนวิ่ง
วิ่ง
สอง
ซ้ายใช่ไหม
ไปทางไหนงั้นเขานับ
ขวาขวา สามสองหนึ่ง
ได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> เอ็งจีกู เฮ้ย
โอ้โห
ไฟฟ้ามา อุ้ยประตูเปิดฝั่งนี้ประตูเปิดฝั่งนี้
ให้หมดเลย
ทางไหนวะ อุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นสีขาวฝั่งนู้น เอ้ย อุ้ยตัวใหญ่ รอกูด้วยรอกูด้วย วาย วาย
ผมไปแล้ว
โอ้ยรอด้วย จะเป็นกูอีกไหมเนี่ยโอ้ย
ไม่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 อันนี้อยู่
เอ้ยจิ้ว
มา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 
เฮ้ยด่านสั้นว่ะ
โอ้ อ้าวอะไรอีกคนหนึ่งอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยด่านนี้สั้นอ่ะแป๊บเดียวจบอ่ะ
เออ
เอาว่า
อุ้ยเอลบ
อุ้ยเอลบว่ะ
อ้าวทำไมเขาได้บีลบวะ
พี่จะได้บีลบ
โดนตีไง
โดนตีลบไง